หลังจากที่มาดูเทรนด์ของปี 2021 นะครับ ก็ปรากฏว่าเราเห็นเทรนด์ของการใช้สีน้ำแล้วก็การใช้ brush ต่างๆเนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยทีเดียวนะ รวมไปถึงการใช้สีน้ำมันหรืออื่นๆนะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการ create brush สีน้ำด้วยตัวคุณเองนะฮะด้วยโปรแกรม Affinity Photo นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วเดี๋ยวคุณจะทำเป็นอย่างแน่นอนครับ เอาละผมขออนุญาตใช้ Affinity Photo บน iMac ผมละกันในการที่จะอธิบายการทำสีน้ำนะฮะว่ามันจะออกมาหน้าตาแล้วก็รูปแบบที่คุณเห็นอยู่นี้อย่างไรนะฮะก่อนอื่นเลย คุณก็ต้องไปเตรียมตัวก่อนนะฮะนั่นก็คือไปเตรียมสีน้ำที่คุณชอบนะครับผมก็ไปเตรียมรูปนะครับคุณไป search หาได้เลยนะ water color ไฟล์ PNG หรือว่าไฟล์ JPEG อะไรก็ตามนะใน Google หรือคุณจะไป search หาใน Stock Studio ก็ได้นะครับยกตัวอย่างผมไป search หา water color นะครับ เห็นไหมฮะว่ามันก็จะมี brush สีน้ำต่างๆเนี่ยขึ้นมาให้คุณนะเป็นไฟล์ PNG คุณสามารถที่จะจับลากนะครับแล้วก็เอามาใช้งานได้เลยแบบนี้เป็นต้นนะฮะโดยภาพนี้ก็ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับคุณสามารถเอาไปใช้ในเชิง commercial ได้ด้วยนะฮะเพราะว่าใน Stock Studio เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Affinity Designer หรือ Affinity Photo นะครับก็จะมี Stock Studio เนี่ยให้คุณใช้ภาพแบบ commercial ได้เป็นล้านๆภาพเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถไป search หาตรงนี้ไม่ต้องไปซื้อจากแหล่งไหนเลยนะฮะก็จากแหล่งนี้ที่เดียวเลยโอเคนะครับผมก็ได้ภาพที่ผมต้องการมาแล้วมีประมาณ 3 ภาพนะครับซึ่งสังเกตดูนะฮะว่าภาพเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น background สีขาวทั้งนั้นเลยนะฮะถามว่าทำไมถึงจะต้องเป็น background สีขาวนะครับเพราะว่า background สีขาวนี้เราสามารถที่จะลบ background สีขาวออกไปแล้วเหลือไว้แต่ texture หรือเหลือไว้แต่พื้นผิวของสีน้ำของเรานะฮะเพื่อที่เราจะ export ออกไปเป็นไฟล์ PNG ก่อนที่เราจะเอามาสร้างเป็น brush เฉพาะเจาะจงหรือ brush สีน้ำที่เป็นสไตล์ของเราเองนะครับและสำหรับการเคลียร์ background สีขาวของ Affinity Photo นะครับทำได้ง่ายเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะฮะคุณไปที่ Filter แล้วคุณก็ไปที่คำว่า Color แล้วหลังจากนั้นนะครับคุณก็ไปหาคำว่า Erase White Paper ตรงนี้นะครับให้คุณกดเลยครับ ป้าบเรียบร้อยนะฮะ background สีขาวของคุณก็จะหายเกลี้ยงเลยตอนนี้ก็จะเหลือแต่ texture ของเนื้อสีน้ำของคุณเท่านั้นนะฮะที่จะเป็นไฟล์ transparent นะครับแล้วคุณก็จะเอาไฟล์นี้ export ออกไปเป็นไฟล์ PNG นะฮะหลังจากนั้นก็ให้คุณไป export นะครับผมก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่คำว่า export นะฮะแล้วก็ไปเลือกนะครับไฟล์ที่เราจะ export ออกไปคือเป็น PNG นะครับคืออันแรกฝั่งซ้ายมือเลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นคุณตรวจสอบไซส์สักเล็กน้อยนะฮะว่าไซส์ของภาพของคุณนั้นใหญ่เกินไปไหมนะในที่นี้เนี่ยไซส์ประมาณ 5,000 ก็อาจจะใหญ่ไปนะฮะผมก็จะทำการลดลงให้เหลือสักแค่ 1,000 เท่านั้นก็พอแล้วนะฮะเพราะว่ายังไงเราใช้ในลักษณะ brush อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องละเอียดมากแต่ต่ำมากก็ไม่ดีนะครับต่ำกว่าพันเช่น600 800 700 พิกเซลอันนี้ก็ไม่ควรนะเอาสักพันกว่าหรือ 2,000 ขึ้นไปเนี่ยผมว่าก็กำลังดีนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็กด export นะฮะ หลังจากนั้นนะครับพวกภาพสีน้ำของคุณนะครับผม Export ไว้แล้วนะในที่นี้ก็เป็น water 1 water 2 water 3 water 4นะฮะอันนี้หลังจากเรา Export ออกไป PNG แล้วเราก็กด Save นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองทำให้ดูอีกภาพหนึ่งนะฮะในภาพนี้ผมก็จะไปที่คำว่า filter ไปที่ color แล้วก็ไปที่คำว่า erase white paper นะครับ ปรับเรียบร้อยนะฮะก็กลายเป็น background transparent นะครับฉากขาวหายละลายแล้วก็เนียนกริบมากนะฮะหลังจากที่ export สีน้ำออกไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับก็ถึงขั้นตอนการสร้าง brush สีน้ำของเรานะวิธีการทำนะครับผมก็จะไปดึงไอ้ตัว brush ของผมออกมาซะก่อนนะฮะจะได้ไม่งงนะฮะก็ให้คุณไปที่ brush property นะครับแล้วก็ไปที่มุมขวาด้านบนที่เป็นขีดขีด4ขีดตรงนี้นะครับแล้วคุณก็ไปที่คำว่า new image brush นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับคุณก็ไป import brush ที่เป็นไฟล์ PNG ของคุณเข้ามานะฮะในที่นี้ผมก็จะไปลองดูนะว่าอันไหน เดี๋ยวผมจะไปลอง import มาสัก 2 อันแล้วกันผมไปลอง import brush watercolor 3 นะครับที่เราเซฟไปสักครู่นี้นะครับผมก็ open เข้ามา หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมี brush เกิดขึ้นมาแล้วนะให้คุณไปลองใช้คำสั่ง brush นะครับในการ paint ดูนะฮะในที่นี้ผมก็จะลอง paint ดูนะครับ เลือก brush แล้วก็ paint ดูเห็นไหมครับว่าอันนี้ก็คือ brush ที่เราได้ create แล้วก็ได้ import เข้ามาแล้วนะฮะแต่ทีนี้เราก็จะปรับแต่งมาสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ brush ของเรานั้นมาดูเนียนขึ้นนะครับผมก็ทำการคลิกขวานะครับที่ brush ของเราแล้วก็ไป edit brush นะครับ ในคำว่า edit brush นะครับมันก็จะมีในส่วนของ general นะครับซึ่งคุณก็ไป create ได้นะครับว่าคุณจะให้ขนาดของ brush ของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ปรับในส่วนของ flow นะครับซึ่ง flow เนี่ยก็แล้วแต่คุณนะฮะคุณจะให้ paint ลงไปแล้วมันเต็ม 100% หรือไม่หรือว่าคุณจะ paint ลงไปแล้วเนี่ยคุณอยากจะให้มันทาทับกันได้หลายๆชั้นหน่อยในที่นี้นะผมจะชอบตั้งไว้สักประมาณ 35% นะครับซึ่งไม่ต้องให้มันแบบเต็มร้อยมากเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราระบายลงไปเวลาเรา paint ลงไปเนี่ยมันจะค่อยๆหนาขึ้นนะซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันจะค่อยๆซ้อนทับกันเนียนขึ้นเองนะครับในส่วนของ rotation นะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะให้ brush ของคุณเนี่ยมัน random แบบ rotate หรือเปล่านะแต่ผมก็จะตั้งไว้ปกติเนี่ยแหละนะฮะ rotate ผมยังไม่ต้องเรามาดูในส่วนของ dynamic นะครับ dynamic นี้มันก็จะมีในส่วนของ size filter นะครับหมายความว่าเวลาคุณ paint ลงไปเนี่ยคุณอยากจะให้มันมีน้ำหนักนะครับหรือ pressure ตามน้ำหนักมือของคุณหรือไม่นะฮะถ้าใครที่ใช้ Wacom หรือถ้าใครที่ใช้ iPad นะครับก็สามารถจะ paint ตามน้ำหนักมือได้แต่ว่าในที่นี้ผมใช้เมาส์อยู่นะฮะในเครื่อง Mac ก็อาจจะไม่ค่อยตามน้ำหนักมือเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรผมก็จะตั้งเอาไว้สักประมาณ 50% แบบนี้นะครับในส่วนของ flow jitter นะครับ flow jitter ตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าคุณจะให้ระบายไปแล้วเนี่ยมันเต็มผืนหรือเปล่าหรือว่าคุณจะให้ระบายไปแล้วมันอาจจะมีกระท่อนกระแท่นบ้างโดยส่วนตัวนะตามธรรมชาติสีน้ำเนี่ยมันก็ควรจะกระท่อนกระแท่นบ้างถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะปรับเอาไว้ให้มันกระท่อนกระแท่นแบบนี้เลยนะเป็น 80% สักประมาณนี้แหละนะฮะก็เลือกไปที่ random ก็ได้หรือจะเลือกไปที่ pressure ก็แล้วแต่คุณนะตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่คุณก็ปรับแต่งกันได้อีกนะครับ ส่วนสำคัญสำหรับ Dynamic เลยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ Hue Jitter นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Saturation Hue Jitter ก็คือการปรับ Random สีนะฮะ คุณจะสามารถ Random สีของคุณได้เองนะครับ หรือว่า Saturation นะครับ ตรงนี้ก็จะปรับความเข้มข้นของสีของคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ไปปรับเอาตามใจชอบเลยนะ ในที่นี้ผมก็อาจจะให้มัน Random ไว้สัก 20% นะประมาณนี้ ในส่วนของ saturation นะครับหรือความเข้มของสีนะครับ ผมก็ปรับให้มันเข้มขึ้นสักเล็กน้อยนะสัก 30 ก็พอแล้ว ในส่วนสุดท้ายนะครับ luminosity ก็คือการปรับสีนั่นเองนะ จะให้สีมันซีดนะครับ หรือว่าสีมันสว่างอย่างไรก็ตามสบายเลยนะ ก็ถ้าอยากให้มันเป็นธรรมชาติ คล้ายๆ สีพวกน้ำมันหรืออะไรนะ คุณก็อาจจะทำการทำให้สีมันเบรกสักเล็กน้อยนะครับ ให้มันเข้มๆสักนิดนึงแบบนี้ก็ได้ หลังจากนั้นนะครับคุณก็กด close นะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ brush ของเราแล้วเรียบร้อยนะ ก็ลอง paint กันดูได้เลยนะครับ ผมก็ทำการระบายลงไปได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้คุณลองระบายอีกชั้นหนึ่งนะ ถ้าคุณระบายทับกันไปเรื่อยๆ สังเกตดูนะฮะที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้ มันก็จะเข้มแล้วก็ทับกันไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าคุณจะ paint จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการ paint ของผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลบ layer นี้ออกก่อนเดี๋ยวผมสร้าง new layer ขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วผมก็จะไปเลือก opacity นะครับ ต้องเลือก opacity ไว้หน่อยเพื่อให้ brush ของเรานั้นมันดูไม่เข้มจนเกินไปนะ เพราะว่าสีน้ำเนี่ยคุณจะต้องลงจากสีอ่อนไปสีเข้มนะฮะ ผมอาจจะตั้งไว้สักประมาณ 25 แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ค่อยๆลงนะ paint ไปเลยนะครับแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าลงสีรองชั้นแรกก่อนนะครับ ให้มันดู soft ๆนะฮะ ก็ปรับขนาด brush ของคุณตามใจชอบเลยนะฮะ โอเคนะครับ ลองชั้นแรกผมได้แบบนี้แล้วอ่อนๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะไป create brush มาอีกสักอันนึงนะครับ เพื่อ paint ดอกกุหลาบสีแดงของผมนะฮะ ผมก็ไปที่ create brush นะครับ แล้วก็ไปที่ new image brush นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ไปเลือก watercolor ที่ผมเซฟเอาไว้นะฮะสีแดงแล้วผมก็ open เข้ามานะครับ คุณก็ได้ brush มาแล้วนะครับ อีก 1 อันนะแสนง่ายดายเลยทีเดียวนะ คุณไปลอง new layer นะครับ แล้วก็ลอง paint ดูนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ไปปรับแต่งกันสักเล็กน้อยตามวิธีเดิม ผมก็ไปคลิกขวา edit brush นะครับ แล้วก็ไปปรับ dynamic มันหน่อยนะครับ เอาละผมก็ไปได้ค่า brush ที่ผมต้องการแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไป paint มันเลยนะฮะ ผมก็ไปปรับ opacity มันลงสักเล็กน้อยนะครับ ก็ลงสีพื้นๆไปก่อนนะฮะแบบนี้นะครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเกลารายละเอียดนะครับ ผมก็ลงสีพื้นของผมแบบนี้นะครับ โอเค สีแดงนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะไปเกลาในรายละเอียดนะก็ลงทับอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ ก็ไปไล่เฉดไล่เงากันดูนะฮะ ก็ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไปลอง paint กันดูนะฮะ ก็ทำการ paint เลย คือเนื่องจากว่าผมใช้เมาส์นะครับมันก็เลยไม่ได้มีน้ำหนักหรือไม่ได้มี pressure อะไรที่มัน ดีกว่านี้นะ <laughs> เพราะนั้นก็ใครที่มี iPad หรือใครที่มีเมาส์ปากกานะครับ Wacom อะไรต่างๆนี่ก็ไปลองทำกันดูนะผมว่ามันน่าจะโอเคขึ้นกว่านี้แหละนะฮะอันนี้ก็อาจจะเกร็งมือสักเล็กน้อยนะครับ แต่สังเกตดูไหมฮะว่าตัวสีน้ำของเรานะมันก็จะค่อนข้างเนียนนะอันนี้ก็คือคุณไม่ต้องไปซื้อ brush นะคุณก็ทำเองได้เลยนะครับทีนี้อยากให้มันเนียนขึ้นนะผมก็จะไปปรับฟิลเตอร์สักเล็กน้อยนะผมก็ไปที่ Effect แล้วก็ Gaussian Blur นะครับแล้วก็ปรับ blur สักเล็กน้อยนะเท่านี้มันก็จะดูละลายแล้วนะครับ และถามว่าวิธีการนี้นะครับเราส่งในรูปแบบไหนนะครับเราก็ส่งในรูปแบบของ JPEG นะครับเพราะว่าสีน้ำเนี่ยก็จะต้องส่งเป็นลักษณะของ JPEG นะครับ แบบนี้มันก็เนียนแล้วนะฮะ ก็ปรับให้มันละลายให้มันเบลอแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะไปเอา brush มาตรฐานของมันนะฮะแล้วก็ไปไล่ใบสีเขียวสักเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับการสร้าง brush สีน้ำก็คิดว่าหลายท่านก็คงจะเอาไปทำแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะฮะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดให้คุณทุกๆ สัปดาห์เลย ใครที่สนใจจะลงเรียนในคอร์ส Affinity 2 in 1 นะครับสอน Affinity Photo และ Affinity Designer ทั้งใน iPad และในคอมพิวเตอร์ตามอุปกรณ์ที่คุณมีได้เลยนะฮะผมสอนละเอียดยิบเลยไม่ว่าจะเป็นงาน Painting งานทำเวกเตอร์และอื่นๆที่น่าสนใจ และสามารถส่งขายเว็บสต็อกได้ด้วยนะฮะหวังว่าจะได้เจอกันในบทเรียนเจอกันในเดือนกุมภานี้ ผมจะเปิดรับสมัครอีกรอบยังไงก็ติดตามรายละเอียดทางเพจเจไดใจดีหรือช่องเจไดใจดีแล้วกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ